ไม่ใช่แค่ริ้วรอย ความหย่อนคล้อย เพราะผิวฝ่อเธอต้องเป็น
ลอรีอัล Cleanser เติมริ้วรอยลึกให้ดูตื้นช่วยผิวหย่อนคล้อยดูกระชับกันผิวฝ่อให้ผิว
โรงเรียนเหรอ
ใหม่
มาบากินซี
ออกมา
มีประโยชน์มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับแซกนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ให้ดูแป๊บนึง นี่ครับผม เป็นตัวแบบเลโก้นะครับเลโก้จะอยู่ในกล่องที่ผมให้ดูเนี่ยแหละครับ มันเป็นแบบดีดีนะครับถือว่าสุดยอด เราก็จะมาเปิดกันดูนะครับดูด้านข้าง เห็นไหม เป็นรูปนินจาโกนะครับเห็นไหมนะเห็นปะเห็นปะ มีนินจา red นินจา blue นินจา white นะครับ อาจจะอยู่ในกล่องนี้ จะ red นินจา white นินจา green ก็มาเปิดกันดูนะครับ ผมจะเปิดดูอ้าวตรงไหนวะ เฮ้ออ้าวเฮ้อ อ๋อตรงนี้ครับผม ตรงนี้
ใส่
แป๊บนึงนะ
จะไปดูยางนอกแกเท่าไหร่
ไม่ว่าจะยังไงก็ดื่มด่ำกับความคลาสสิก ดื่มด่ำช่วงเวลาเหล่านี้กับแมกนัมรสชาติแห่งความคลาสสิกตลอดกาลแมกนัมคลาสสิกความลงตัวของช็อกโกแลตเบลเยียมแท้หนากรอบกับไอศครีมเนียนนุ่มแมกนัมดื่มด่ำความคลาสสิก
ขอแกะกันนะครับ แกะไม่ออก
ใส่เอง
ก็เปิดได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นกล่องมันนะครับ เห็นไหมครับติอยู่นี่ครับผม แป๊บนึงขอกินน้ำเสียน นะครับ <coughs> ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ หน้าตามเป็นเวอร์ๆนะครับผมซื้อชุดนี้มา <coughs> หายากมาก ผมจะไปหาเจอนี่แม่งโอ้โหไป ยันนู่นน่ะไปไหนไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ครับ <coughs> ขออภัยกันด้วย <coughs> ขอโทษนะครับ ผมก็จะมาเปิดกันเลยนะครับเปิด ว้าวเป็นอย่างนี้นะครับในกล่องนี้ครับก็โบเบแล้วไม่มีอะไรแล้วเห็นไหม แล้วก็ปิดไปนะครับมันสามารถไปต่อกับตัวอื่นได้นะครับถ้ามันดีนะมันต่อกับตัวอื่นได้ แป๊บหนึ่งมันมีล็อกของมันด้วยนะครับ นี่ได้แล้วครับ แล้วก็จะแกะอะไรครับ <coughs> ผมก็งงๆมึนๆอยู่นะ ว่ามันคือแบบไหน อ๋อมันเป็นตัวไม่ซ้ำกันพวกที่ท่านผู้ชม เป็นตา อะไรของมันไม่รู้ผมจำไม่ได้ ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับผมมันจะเป็นแบบสไตล์แบบ ไม่ให้เรารู้ว่ามันต่อยังไงนะครับมันจะไม่มีวิธีมาให้แล้วก็ต่อกันเองเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้นะครับโฟนะเป็นตัวโฟนะครับนี่ เห็นกันนะครับ แป๊บหนึ่งขอต่อก่อน ง่ายมาก รู้สึกต่อนะ ถ้าต่อดีๆมันก็ ขออภัยด้วยนะครับที่มือบัง โอ้ยได้นะครับกว่ามือจะกดได้มันยากเย็น มันแข็งอะ มันแบบมันไม่ฝืดนะผม มันกำลังดี
ธงชาติและธงชาติไทย
นะตอนเข้าก็ เกาะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ดิ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของ
แป๊บนึงนะครับ <coughs> กดไม่ได้ งั้นผมเปลี่ยนมือก่อน มันยาก <coughs> ก็ช่วงนี้ก็เมื่อวานทำคลิปไปซะเยอะเลย นะนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยได้แล้วได้แล้ว นะครับ <coughs> ได้แล้วได้แล้ว นะครับก็ใส่หัวไปนะครับ เป็นผู้หญิงนะรู้สึกนะเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง โอ้ผมได้ตัวผู้หญิง เบบีมาก เฮียสุดๆ นี่ครับผม ได้แล้วนะครับ ก็เห็นไหมเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ส่วนที่เหลือผมขอดูข้างในก่อนเผื่อมันมีที่อะไรให้เราเห็นนะ ไม่มีวิธีนะครับผมก็จะต่อตามธรรมชาติเลยนะ มันให้เราเอามาตกแต่งหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็จะตกแต่งตามสไตล์ผมนะ ผมจะตกแต่งอย่างนั้นนะทำนองนี้ ปึ๊บ ผมก็จะต่อเป็นภูเขานะครับ ผมก็คิดออกนะ พอรู้นะครับว่ามันต้องทำยังไง นะ แล้วก็
สวัสดีค่ะพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันปฏิมาพรหานทองชัยค่ะ วันนี้ดิฉันเดินทางมาในพื้นที่ของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ก็ยังงงอยู่นะว่าวิธีมันอยู่ไหน
จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูความสำเร็จของชุมชนที่นี่นะคะที่มีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องของที่อยู่อาศัย
ต่อไปเถอะครับต่อไปเถอะ เขาไม่มีวิธีมาให้ไม่เป็นไร
ชุมชนเป็นผู้
เราก็จะต่อแบบสไตล์เรา
เป็นเวลากว่า 13 ปีที่ทางชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชุมแพทั้ง
สไตล์อินเทอร์บ็อก
13 ชุมชนได้ร่วมกัน
นะครับนี่ จะต่อขึ้นไป
คนไม่มีที่อยู่อาศัย
โอ้ย นะครับก็ใส่เม็ดเข้าไปนะครับ
โครงการบ้านมั่นคงเมื่อปี 2547 โดยการสนับสนุนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน
โอ้ยมันก็ต่อมันก็ยากนะ
ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับ
คิดว่าให้มันยืนเอานะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง
ผมออกแบบเอานะครับคิดเอง
การสนับสนุนจาก
ก็ลองไปทำดูนะผมต่อ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยคิดไม่ออกไอ้เหี้ย กูคิดไม่ออก
เพื่อใช้สร้างบ้านจนพวกเขาสามารถปลูกสร้างบ้านบนที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีการระดมทุนเพื่อจัดซื้อที่สำหรับทำนาร่วมกันและตั้งโรงงานผลิตไม้ชุมชนขายเป็นรายได้เข้าสู่ชุมชน
เย้ What the yeah
พร้อมจัดตั้งกองทุนพัฒนาที่อยู่อาศัยรวมไปถึงสวัสดิการชุมชนและกองทุนอื่นๆทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้
มันแข็งมากครับผมตัวเลโก้นี้ ก็น่าจะ
ปัจจุบันโครงการบ้านมั่นคงของชุมชนในเทศบาลเมืองชุมแพ
ราคา 39 บาทนะครับ มันถูกกว่าตัวอื่นนิดนึง
ที่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย
ก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใด
เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นะ ก็ แล้วแต่มันจะให้แบบมานะครับ
สังคม
ผมก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ
ของมนุษย์
ไม่แน่ไม่นอนนะ
ที่เพื่อติดตามความสำเร็จของโครงการ
เอ้ย
และร่วม
อาจจะไม่ใช่ตรงนี้
ชาวชุมชนอย่างเป็นทางการ
อาจจะไม่ใช่นะครับคลิปนี้ก็
พร้อมประกาศให้ชุมชนแห่งนี้เป็นต้นแบบของความสำเร็จในการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัย
มาดูกันเถอะ โอ้ย ตอบไม่ถูกตอบไม่ถูกตอบผิดตอบผิด
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ขอโทษด้วยนะครับ
ชุมชนเป็นผู้ริเริ่มเพื่อนำไปขยายผลให้เกิด
โอ้ยต่อไม่ได้อะมันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะ
ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณโรงงานบ้านมั่นคงชุมชนชัยพฤกษ์นะคะในเขตเทศบาลเมืองชุมแพค่ะที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ประสบความสำเร็จ
มันไม่เข้าไอ้เหี้ย ไม่แน่ใจนะครับก็ ที่ผมต่อผมคิดเองนะเนี่ย
กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านท่านแรกค่ะเป็นหญิงแกร่ง แห่งเมืองชุมแพคุณป้าสนองรวยสูงเนินประธานเครือข่ายบ้านมั่นคง
ใครที่รู้จักชื่อมันก็บอกผมได้นะครับ
ผู้ที่ส่งเสริมและ
โอ้ยยังงงๆอยู่นี่แหละว่ามันเป็นแบบไหน ก็น่าจะแม่งจากจะรดน้ำต้นไม้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะทำนองนี้ ต่อใหม่กัน มันไม่เฟี้ยวอ่ะ ต้องขึ้นมาอย่างนี้ มันก็ต้องมาอย่างนี้อ้าวเฮ้ยอีกตัวนึงไปไหน อ๋อ
คุณป้าสนองก่อนละกัน
เดี๋ยวเอีย ดันดันเดี๋ยวเอีย นะครับก็ทำนองนี้เปียบหนึ่ง
เรื่องของที่อยู่อาศัยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ อ๋อ ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อยู่อาศัย
แป๊บนึงนะครับ
เราอยู่ที่ชัยภูมิอยู่ที่อำเภอคอนสารนะคะ
นานมากครับผมชมคลิปนี้
แห้งแล้งมาก
นะก็นานอยู่
ก็ได้เข้ามาอยู่ในเมืองชุมแพนะคะเข้ามาอยู่ในเมืองชุมแพมาใหม่ๆก็
โอ้ย
บ้านเมืองก็ยังไม่แออัดแต่พอมาอยู่ได้ มาเมื่อพ.ศ. 19
อันนี้มันรู้สึกมาให้มันตกแต่งเองนะครับไม่รู้ไม่แน่ใจ โอ้ย มันก็ พอแล้วมั้งไม่ต้องตกแต่งแล้วมั้ง อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วผมรู้แล้วนี่หลังจากนั้นก็ปิดเป็นดิน ดินเพาะ หลังจากนั้นก็เปิดดิน นี่หรือเปล่า ก็ไม่รู้แบบนะ
ใครไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง
ฮะ
ที่ของรัฐอยู่
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวโฟสี่นะครับ <laughs> นะไม่แน่ใจ เอ้ยมันขามันติด ได้ดีมันติดได้ครับผม
ผู้เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยมากน้อยแค่ไหนทางพช.ก็พวกเราก็สนใจอยู่แล้วเพราะเราไม่มีที่อยู่
นี่ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหม นะก็จะเป็นอย่างนี้นะผมต่อคิดเองให้อันนี้มันรู้สึกแบบให้เราจินตนาการ เอานะครับผมก็จินตนาการได้แค่นี้ <laughs> ทำอะไรได้แล้วเนี่ยก็อันนี้เป็นมนุษย์ ฟุตสี่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะก็ลองดูรอบๆครับ นะครับเห็นไหมครับ เห็นเปล่านี่ นะครับก็ รอบๆมันเป็นอย่างนี้เหมือนแร่เหมือนมันทำแร่ไงไม่รู้อ่ะ นี่ไม่นอน ยังงงๆอยู่นี่แหละครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ดูนะครับ ที่ตามร้านค้าไม่รู้ไม่ใช่เซเว่นแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืม ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปหาซื้อกันได้นะครับ